เคยเจอปัญหาหรือไม่ปัญหาหลังค่อมและคอยืดเหมือนกับผมที่ผมเจอปัญหาทุกวันนี้ซึ่งมันส่งส่งผลเสียต่อผมอย่างไรบ้างในการเดินของผมการ present งานหรือว่าการเวลาที่จะต้องไปพบเจอใครซึ่งมันจะขาดความมั่นใจในตัวเองมากเพราะว่าท่าทางของการที่มันหลังค่อมเนี่ยครับมันทำให้ดูไม่มีความมั่นคงดูท่าทางเงอะงะไม่มีความสามารถซึ่งมันจะส่งผลเสียต่อรูปลักษณ์ภายนอกของเราครับผมซึ่งผมวิธีแก้ปัญหาง่ายๆด้วยวิธีการกายภาพบำบัดห้าวิธีง่ายๆที่บ้านครับผมไม่ใช้เวลาเอ่อทำได้ที่บ้านคอนโดใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ซึ่งมันไม่รบกวนเวลาในส่วนอื่นของทุกคนแน่นอนครับซึ่งขั้นตอนมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปท่าที่หนึ่งนะครับเรียกว่าท่าบิดสะบัดครับก็จะเป็นการยืนให้ขาเข้ากับช่วงไหล่มือทับเอวและทำการบิดสะบัดเข้าไปแล้วเกร็งนับเป็นหนึ่งครั้งทั้งหมดสิบครั้งสิบครั้งกับหนึ่งเซตทั้งหมดสามเซตด้วยกันท่าที่สองเรียกว่าท่าประสานมือวางปิดครับผมก็จะเป็นประสานมือให้ไว้ข้างหลังครับทำการบิดไปข้างหนึ่งนับเป็นหนึ่งโยกไปทางอีกข้างหนึ่งนับเป็นสองทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันแล้วก็สิบครั้งกับหนึ่งเซตทั้งหมดสามเซตด้วยกันไปท่าที่สามเรียกว่าท่าวางศีรษะดันศอกนะครับก็จะเป็นเอามือประสานที่ท้ายทอยครับบีบศอกเข้าหาเข้าหากันครับผมเกร็งทำนี้นับเป็นหนึ่งครั้งครับผมทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันสิบครั้งกับหนึ่งเซตทั้งหมดสามเซตด้วยกันครับผมท่าที่สี่ครับชื่อท่าว่านอนคว่ำแล้วก็นอนคว่ำดันนอนคว่ำดันตัวขึ้นมานะครับก็จะเป็นท่าที่นอนลงไปแขนอยู่ข้างลำตัวดันขึ้นมาให้ช่วงท้องอยู่กับตรงพื้นนะครับแล้วก็หลังแอ่นขึ้นแล้วก็นับค้างไว้ยี่สิบวินาที พอค้างเสร็จแล้วก็ผ่อนลงมาครับแล้วก็ครับขึ้นไปหนึ่งครั้งกับหนึ่งเซตทั้งหมดสามเซตด้วยกันท่าสุดท้ายคือท่าที่ห้าครับคือท่าว่าว่านอนหงายดันหลังครับก็จะใช้อุปกรณ์ที่หมอนข้างหรือหมอนนะครับมารองตรงช่วงหลังครับผมก็นอนทับลงไปครับ เข่ากับขาจะตั้งฉากขึ้นมา เอ่อแขนแขนพาดตรงช่วงระหว่างหลังศีรษะนะครับแล้วก็ดันหัวไปข้างหลังครับเพื่อให้หลังมันแอ่นแล้วก็ตรงสะบักมันบีบแล้วก็เกร็งขึ้นนับเป็นหนึ่งครั้งแล้วก็ลง ทั้งหมดสิบรอบด้วยกันนับเป็นหนึ่งเซตซึ่งทั้งหมดสามเซตด้วยกันครับผมก็จบครับ ผมได้ทำการทดลองกับตัวเองภายในภายในระยะเวลา หกสิบ วันนะครับก็นี่คือภาพ before และ after ของผมครับก็จะเห็นความแตกต่างที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับเพื่อสุขภาพหลังของเราแล้วก็บุคลิกภาพเราที่ดีครับถึงเวลาแล้วครับที่เราจะหันมาดูแลบุคลิกภาพตัวเองให้มันดูดีมากขึ้นด้วยการแค่ทำกายภาพบำบัดหลังนะครับง่ายๆแค่ห้าวิธีเนี้ยที่บ้านหรือว่าคอนโดของคุณใช้เวลาไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไปเพื่อบุคลิกภาพที่ดีมาตรเท่และมั่นคงและไม่ดูงานของคุณครับเราถึงเวลาแล้วครับที่ต้องมาหันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองครับผมขอบคุณครับ